VinFast รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนาม อาจมีการเลื่อนกำหนดการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกในประเทศไทยแบบไม่มีกำหนด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนามกันบ้างนะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ติดตามการอัปเดตของแบรนด์นี้อยู่บ้าง และเคยได้ข่าวแว่วๆมาว่าจะมีการเปิดตัว VinFast วี เอฟ ห้า เป็นรุ่นแรกในประเทศไทย และก็มีภาพหลุดโชว์รูม VinFast แห่งแรกๆในประเทศไทยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเคยมีข่าวว่าทาง VinFast นะครับจะมีดีลเลอร์เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยที่ สิบห้า ราย ตั้งเป้าการเปิดโชว์รูมไว้ถึง ยี่สิบสอง แห่ง และมีการนำรถเข้ามาโชว์ตัวในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่ถึงปัจจุบันนะครับ ก็ได้มีข่าวออกมาว่า VinFast จะมีการเลื่อนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกในประเทศไทยไปอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งอาจจะมาจากหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังซื้อของผู้บริโภคในประเทศไทยเริ่มหดตัว สภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ความเข้มงวดของการอนุมัติสินเชื่อรถยนต์ รวมถึงการรุกตลาดอย่างหนักของแบรนด์ยานยนต์ประเทศจีน ที่ทยอยเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างไม่ขาดสาย และที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของสงครามราคาที่ยังคงดุเดือดในปัจจุบัน ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าแบรนด์ VinFast จะยังมีการเปิดตัวในตลาดประเทศไทยอยู่หรือไม่ หรือหากใครมีอัปเดตอะไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาแชร์กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND